สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากบ่าวเพชรปอกหน่อไม้ฝานหน่อไม้เรียบร้อยเขาก็ต้มมาแล้วทั้งเงี้ยน เพราะว่าเขาขึ้นไปเฮ็ดทั้งเงี้ยนช่วงนี้ฝน แต่วันนี้เขาเลยเลยไปตลาดพี่น้อง หลังจากต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็เลยไปตลาด เมียครัวมนบ่อยู่กับไปเอง พี่น้องเขาก็ได้ ปลาปลาแดก ปลาแดกแกงหน่อไม้ไหมหรือว่าปลาแดกโหนกโหนก <laughs> โนงบอกเขาเอิ้นพี่น้องนี่ อืม ปลาแดกโนง แล้วก็ได้ ผักหนามกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง สาวมนพากินนี่ผักหนาม ผักหนามมากินกับแกงหน่อไม้ ก็ได้เต้าหู้ น้ำเต้าหู้มาด้วยครับขนม แต่ของหวาน ซื้อคือๆเด้ ลองดู ซื้อคือมัน โอ้คนมีซอนให้น้ำ มีซอนให้พร้อม อืมแล้วก็ได้ขนมอันนี้ขนมขี้มูกกันไหม กับนม ก็ได้บักบวบ บักบวบก็อย่านั่ง อย่านั่งซื้อมาเลยมันนี่ ได้บักบวบก็อย่านั่งแล้วก็ได้ไก่ตัวหนึ่งพี่น้อง ไก่ตัวหนึ่ง ร้อยแปดสิบบาทไก่ตัวนี้ ไปจ่ายตลาดข้ามหมาหวนมา คนหลายๆยำแรง สิ้นนะ อืม อืม ตอนนี้พาพี่น้องมาแกงน้ำใหม่ อืม เสียนวิทย์ทอดมากมากครับ อืม อืม กินหวานเลย อืม กินกับแซนด์วิชทอดเนี่ย ห้องของน้ำก้อนกินข้าว เนี่ยกินกี้กินแก๊กแบบนี้แหละพี่น้อง อิ่มไปเลย อืม ไว้นี่วะ แบบพุงมาใส่ปลาแดกก่อนเอากระโปรงมาใส่ปลาแดก ของแท้ ของแท้ต้องมีหนอน อืม ยอดมาก บาดเลย ใส่ปุกปลาแดกเก่ามัน ยังยั่งไม่เล่น เอาเขาได้ขาดกูบอก ของแท้ต้องมีหนอน ใส่ไปรด อืม เสียดายกันที่เทที่เหมือนเก่ากันเลย อืมลองเลย สุดยอด ป้าตัวปลาแดกคนสมาเสียบแต่ว่า กินกับข้าวได้เลยพี่น้องเลย ถุงห้าสิบบาท กินกับข้าวได้เลย ของสำคัญต้องมีปลาแดก ไปพี่น้องมาหาแกงหน่อไม้กันเท่าบ่เนี่ย หน่อไม้ที่ว่าเพชรต้มไว้แล้วพี่น้อง ต้มจืดแล้วมาแกงกันเลยพี่น้องมาเอาแกงแซ่บๆน้อง วัตถุดิบเอาผักคาผักน้ำกินกับข้าวเบื่อบ่าวเพชรแช่ไว้แล้วก็ตำใส่พริกมาเรียบร้อยมีบวบมาพี่น้องมาพอใส่น้ำย่านางลงไปก็ดำปื้อๆเลยคราวนี้ก็เอาข้าวเบื่อลงพี่น้อง ข้าวเบื่อเอาพี่น้อง โอ้ใส่ข้าวเบื่อหลายเนาะ ใส่หลายเดี๋ยวมันยังข้นมันตึง ใส่มาลูกโคตรขึ้น เห็นแล้วมันแตกก่อนพี่น้อง เพราะว่าการใส่ข้าวเบื่อเนี่ยมันต้องข้นเรื่อยๆได้ค่ะมันก่อน เพราะถ้ามันยิ่งติดก้นหม้อนะพี่น้อง เพราะเป็นใส่ข้าวเบื่อหลายนะมันต้อง มันต้องข้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อหลายมันก็เลยโอ้ยแข็งขนาดเลย เอา สูตรนัวๆไปพี่น้อง ใส่บวบเข้าไป ใส่ข้าวเบื่อหลายๆ มันก็เลยเขียนครับก็เลยต้องนั่นน้ำใส่ไปน้ำเยอะไหม สีนี่ สุดยอด ต้องคนไปเรื่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่า อัน ข้าวเบื่อเยอะ งั้นคนหม้อไหม เอา นี่ เอาละ นี่ต้องจำไว้ค่อยใส่ข้าวเบื่ออะไร มันก็เลยแข็งขนาดเลย ยอด กล่องเด็ดให้น้องกล่อง สามส่วนได้บอกโอ้ย หอมครับ สูตรน้องมุ่น มันแข็งอะไรบ่เห็นแล้วน้ำใส่ยังไง น้ำกินเทซื้อหน่อย ก็ว่ามันแข็งครับ อุ้ยสุดยอด เอา วันนี้ พอเดือดปุ๊บก็จะมา ใส่แป้งนัว แป้งนัวดูครับ อืม โอ้โห ต้องมีพี่น้องแกงหน่อไม้ต้องแบบนี้ครับ สุดยอดเลยสูตรบ่าวเพชร ก็ตามด้วย ลูกโดดใส่เข้าไปเลย หน้าตา สวย งาม อืม แล้วก็ คนให้เข้ากัน อืม ถ้ามันฟดแห้งๆแล้วน้ำปลาแดกมันก็จะขึ้นมาเป็นก็ยังอันนี้นะมันเนาะพี่น้อง อย่านั่งมันดำดีให้ โอเค เพราะว่าเราใส่ปลาแดกเยอะแล้ว เดี๋ยวเค็ม เค็มกินไม่ได้อีกนะพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวไปเห็นนะพี่น้องโอ้ยมึงน้ำยานั่งคนดีนี่ เอาพี่น้องจากไทยเม็บ เอาละคราวนี้ สามบ้านพี่น้องเลย อ๋อนี่เนี่ย พี่น้องเว้ย อ่า จางจางจังไง โอเคสวัสดีครับพี่น้องมา สวัสดีแล้ว สุดยอดพี่น้องเลย สูตรสาวมนต์น่ะแหละ ใส่ฟิล์มดู อ๋อก็ยังไงพี่น้องกินน้ำเดือดนอกฝีมือบ่าวเพชรนี่เนาะ น้ำยานั่งแบบคนปั้นหนมขุนเนี่ย รสกับพอดีงามเลย มาสั่งไพ่ พี่น้องคิดเบิ้งแกงสดๆนะแกงหน่อไม้จากกอนะ อืม มาเด้อพี่น้อง ผักขาจากต้นของเรา ผักขาคนในน้ำไหลอีหลี อืม บ้าอะไร ซื้อผักน้ำมากินครับบ่ลืมพี่น้องแป๊บเดียว อืม ว่างใส่ละบัดนี้ ว่างนี่ดิ เอาพี่น้องมา ปักมุ่นผ้ากินสาวมุ่นผ้ากินอันนี้เนาะ มันก็แซ่บเลยนะ บอกเปรี้ยวๆ อืม สดร้อนๆลงไป ได้ตัดเล็บเล็บเงานะพี่น้อง อืมกินเร็วไป ด้านมีหนามมาแนว มันก่อยกับหนาม ปลาอันนี้กับหนาม กูลวกคอไปเนาะ บวบนะเขาประกาศแตะเลยบวบ มอง แต่แต่ผู้มัก บางคนบางมักใส่เห็ดใส่บักอือสุกก็ได้ แต่ว่า ทำใส่บักอือเขาว่ามันมันหวานไหม บักอือเป็นของหวาน อืม น้ำมันเน้นหวาน มันห่อนมันเป็นน้ำน้ำดูนิ้วขอโทษด้วยน้อง <laughs> ไอ้ตะเว้นเนี่ยว่ายามแรงมันก็มียุงเลย อยู่ทางนอกนะ <coughs> แต่เขามาในเงี้ยนข่อยจอยจัดมีมุงลวด กินยากมันก็ต้องอยากกินน้ำข้นเท่ากันเลย กินมันน้ำปักปากไปน้ำเลย พับเข้ามา แล้วก็หมุนใส่อย่างนี้ อืม มันแบบนี้มันสะใจ กระดาษมันถือมาใช้ค่อยไปเลย กระดาษทิชชู่ไว้ แต่ละตอนนะสายใจอีเดียว แต่มันพริกใส่หลายมันจะเผ็ดเนาะเผ็ดกับห้อนมัน เอาพี่น้องโอเคอิ่มละ อืม ทำได้ อิ่มแล้วครับ อื่นยาก สุภาพในขอตรวจขออภัยด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ